ณัฐนนท์พาเที่ยวครับ ตอนนี้ออกนอกเมืองกันที่วัดพระพุทธไสยารามที่อยู่ด้านหลังนี้ครับ อยู่ที่ตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองสกลนครครับ ซึ่งห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะครับ บอกว่าที่นี่สวยมากเลยยังไม่เคยมาครับ แต่ว่าเคยมาเคยไปเที่ยวนครพนมก็จะผ่านวัดจุดนี้นะครับ ไปท่าแร่ผ่านจุดนี้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าบรรยากาศข้างในอ่ะเป็นยังไงครับผม
วัดพระพุทธไสยาราม ภายในวัดจะมีพระนอนหรือพระพุทธไสยาสน์ หนึ่งในพระพุทธรูปเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์มากในเมืองสกลนคร และที่เห็นต่อไปนี้ครับก็จะเป็นสิมหรือโบสถ์เก่าแก่ที่มีลายปูนปั้นประดับอย่างสวยงาม อย่างที่เห็นอยู่ณตอนนี้ครับ ซึ่งสร้างด้วยศิลาแลงถือปูนหลังคาจั่วซ้อนกันสามชั้น ด้านหน้าเป็นระเบียงมุขและมีซุ้มโค้ง มีรูปแต้มหรือจิตรกรรมฝาผนังและลายปูนปั้นเกือบเต็มพื้นที่ ผนังด้านนอกสิมเป็นเรื่องราวในพุทธชาดก อุโบสถก่อสร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด อาจารย์ผจญ มาจรัญ เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในการวาดภาพท่านหนึ่งในอำเภอเมืองสกลนครในช่วงเวลานั้น เมื่อก่อสร้างอุโบสถแล้วเสร็จจะได้รับวิสุงคามสีมา เมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ
ก็อยากจะเชิญชวนไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่แถวแถวตำบลเชียงเครือหรือแถวแถวเมืองสกลนครครับ มาแวะเที่ยววัดแห่งนี้ครับ ซึ่งที่นี่มีความสวยงามอยู่ตรงที่สิมโบราณหรือโบสถ์เก่าแก่ ซึ่งอยู่ภายในวัดแห่งนี้นะครับ ห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบห้า กิโลเมตรครับ ทางที่จะไปจังหวัดนครพนมครับ จุดนี้ไม่ควรแวะที่จะมากราบไหว้พระนอนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมณัฐนนท์พาเที่ยวครับ
เพิ่มเติมสำหรับหลวงพ่อพระพุทธไสยาสน์นะครับ เป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์ขนาดใหญ่ ซึ่งมีความยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าศูนย์ เมตร สูงประมาณอยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ สร้างขึ้นมาเป็นเวลานาน หนึ่งร้อย กว่าปีครับ ซึ่งทางกรมศิลปากรเขาได้ขึ้นบัญชีเป็นโบราณสถานและเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองไปแล้วนะครับผม ว่างๆก็สามารถขับรถไปเที่ยวที่นี่ครับ อยู่ในบ้านเชียงเครือนะครับ